คาถาชินบัญชรสำหรับผู้ฝึกใหม่ตอนที่ สี่จุดเก้าจุดหนึ่ง ประวัติและความเป็นเลิศของพระภิกษุณีที่เป็นเอตทัคคะ ส่วนขยายความรู้คาถาชินบัญชรจำนวน สิบสาม รูป ลำดับที่ หนึ่งถึงสาม เก้า พระภัททากรุณทระเกศาเถรี เอตทัคคะทางตรัสรู้เร็วและได้เป็นพระอรหันต์ เป็นธิดาของเศรษฐีในกรุงราชคฤห์ เกิดวันเดียวกันกับลูกของปุโรหิต ซึ่งเป็นฤกษ์โจร ขณะคลอดจากครรภ์มารดาได้เกิดเหตุอัศจรรย์คือ อาวุธทั้งหลายในบ้านของปุโรหิต บ้านของคนอื่นๆ และราชนิเวศต่างก็เกิดแสงประกายรุ่งรู้รุ่งโรจน์ไปทั่วพระนคร ตลอดคืนจนถึงเช้า และได้ทายว่าเมื่อโตจะทำความเดือดร้อนแก่ชาวเมือง จึงเข้าเฝ้าพระราชากราบทูลความให้ทรงทราบและทูลเสนอแนะให้ประหารชีวิตแต่พระราชาตรัสว่าเมื่อเขาไม่ได้เบียดเบียนเราก็ไม่เป็นไร อย่าไปฆ่าเขาเลย ปุโรหิตจึงเลี้ยงดูบุตรต่อไป และให้ตั้งชื่อว่าสตุกะ มีนิสัยย่องเบาลักขโมยทรัพย์ตั้งแต่วัยเด็กจนโต พระราชาจึงรับสั่งให้เจ้าหน้าที่จับกุมโจรและตัดสินโทษนำไปประจานและประหาร ในขณะที่นางภัททามีอายุ สิบหก ปีอยู่บนปราสาทชั้นเจ็ด มองผ่านหน้าต่างเห็นเจ้าหน้าที่นำโจรหนุ่มตะเวนเคลื่อนเคลื่อนมาทางบ้านของนาง และรู้ว่าจะถูกประหารนางจึงคิดว่ากำลังสูญเสียสามีสุดที่รัก เกิดความทุกข์เศร้าโศกเสียใจสุดจะห้ามสาวใช้นำความไปบอกเศรษฐี ซึ่งนางนอนกลิ้งเกลือกอยู่บนเตียงนอนนั้น มารดาจึงพูดอ้อนวอนก็ไม่ฟัง และนอนดิ้นอยู่บนพื้น บิดามารดาจึงตัดสินใจให้สินบนกับเจ้าหน้าที่ด้วยทรัพย์จำนวนหนึ่งเพื่อไถ่ชีวิตโจรหนุ่มคนนั้นให้นำมาส่งที่บ้าน และอาบน้ำชำระร่างกาย มอบเสื้อผ้าชั้นดีสวมใส่พร้อมทั้งอาภรณ์เครื่องประดับชั้นดีต่างๆ นำไปยังปราสาทของลูกสาว ทำพิธีส่งตัวให้เป็นคู่ผัวเมียกัน บิดามารดาทั้งสองก็กลับไปยังที่พัก เพราะนิสัยโจรรอดที่จะทำชั่วไม่ได้ เขาจึงคิดวางแผนฆ่าภรรยาเพื่อนำเอาเครื่องประดับอันมีค่านั้นไปขาย ออกอุบายว่าจะไปแก้บนในการรอดชีวิตครั้งนี้ โดยให้ภรรยาใส่เครื่องประดับพร้อมบริวารไปด้วยกันกับตน และไปที่เหวทิ้งโจรเมื่อถึงเวลาก็ให้บริวารรอ และให้กลับไปก่อน แล้วขึ้นไปบูชากันแค่สองคน ส่วนนางพรัทธารู้สึกมีความสุขอิ่มใจที่ได้ช่วยกิจของสามี และได้โอกาสมาทัศนโลกภายนอก แต่พอถึงยอดเขาสามีพูดกับนางด้วยเสียงอันแข็งกร้าวเด็ดขาดว่า พรัทธาเจ้าจงเปลืองผ้าห่มออก แล้วถอดเครื่องประดับทั้งหมดมัดห่อรวมกันไว้เดี๋ยวนี้ นางพรัทธาได้ฟังคำและเห็นกิริยาของสามีเปลี่ยนไปเช่นนั้น ก็ตกใจทำอะไรไม่ถูก ละล่ำละลักถามสามีว่า นายจ๋า ดิฉันทำอะไรผิดหรือ นางหญิงโง่ ความจริงเราจะควักตับกับหัวใจของเจ้าถวายแก่เทวดาที่นี้ แล้วยึดเอาเครื่องอาภรณ์ของเจ้าทั้งหมดไปใช้จ่ายหาความสุข นายจ๋า ทั้งตัวดิฉันกับเครื่องประดับทั้งหมดนี้ก็เป็นของท่านอยู่แล้ว ทำไมท่านจะต้องฆ่าฉันเพื่อยึดเครื่องประดับด้วยอีกเล่า ก่อนที่ดิฉันจะตาย ขอให้ดิฉันได้แสดงความรักต่อท่านเป็นครั้งสุดท้ายสักหน่อยเถิด เพราะเมื่อโอกาสสุดท้ายที่จะได้ใกล้ชิดท่าน ขอให้ท่านจงยืนตรงนั้น แล้วดิฉันจะขอสวมกอดท่านทั้งสี่ทิศ หลังจากนั้นท่านจึงประหารดิฉันเถิด โจรสตุกะเห็นกิริยาอาการและฟังคำพูดของนางดูเป็นปกติสมจริง จึงอนุญาตให้นางกระทำตามที่ขอ แล้วไปยืนตรงที่นางบอกบนยอดเขา ขณะนั้นนางพรัทธาผู้เป็นสาเป็นภรรยาได้ทำการประทักษิณเดินเวียนขวารอบสามีสามรอบแล้วไหว้ทั้งสี่ทิศพร้อมกับกล่าวว่า นายจ๋า นี่เป็นการเห็นเป็นครั้งสุดท้าย นับต่อจากนี้แล้วดิฉันคงไม่ได้เห็นท่าน ท่านก็คงไม่ได้เห็นฉันอีกแล้ว เมื่อกล่าวจบนางก็สวมกอดด้านหน้า และก็เปลี่ยนมาเป็นด้านหลัง ขณะที่โจรชั่วเผลอตัวอยู่นั้น นางได้ผลักโจรตกเหวร่างของโจรชั่วแหลกเหลว นางไม่กลับบ้านและไปบวชที่สำนักนิครน พวกนิครนเอาก้านตาลถอนผมนางจนหมดศีรษะ ถือว่าเป็นวิธีบวชที่สูงสุดของสำนัก เมื่อนางบวชแล้วผลที่งอกขึ้นมาใหม่ก็ม้วนกลมเป็นกลุ่มเป็นก้อนไม่เหยียดยาวเหมือนเดิมดังนั้น นางจึงได้ชื่อว่ากรุณทระเกศา และได้แสวงหาความรู้จากบัณฑิตบัณฑิตใหม่ๆ และก็ได้สำเร็จหมดทุกเรื่อง การหาบัณฑิตใหม่ๆ โดยวิธีการโต้วาทะ โดยใช้กิ่งหว้าปักบนกองทรายแล้วประกาศว่า ถ้าผู้ใดสามารถที่จะโตโต้วาทะกับเราได้ ก็จงเหยียบกิ่งหว้านี้ โดยมีการข้อตกลงว่าถ้าผู้โต้วาทะชนะนางเป็นคฤหัสถ์นางก็จะขอยอมเป็นทาสรับใช้ แต่ถ้าผู้โต้วาทะชนะเป็นนักบวชนางก็ขอบวชเป็นศิษย์ในสำนักนั้น ในครั้งนั้นพระพุทธเจ้าเสด็จประทับอยู่ที่พระเชตวันวิหารกรุงสาวัตถี นางปักกิ่งหว้าบนกองทรายประกาศท้าโต้วาทะขณะที่พระธรรมธรรมเสนาบดีสารีบุตรเดินผ่านมาเห็นเด็กๆกำลังยืนอยู่ล้อมดูกิ่งหว้าอยู่บนกองกองทรายพร้อมกับวิจารณ์กันเซ็งแซ่เกิดความสงสัยจึงเข้าไปถามเด็กๆว่า เจ้าหนูทั้งหลายถ้าอย่างนั้นพวกเจ้าจงเหยียบกิ่งหว้านั้นเถิด พวกกระผมกลัวขอรับพระคุณเจ้าไม่ต้องกลัวหรอกพวกเจ้าเป็นคนเหยียบเราจะเป็นผู้แก้ปัญหาเอง นางจึงเข้าไปถามพระเถระว่า พระคุณเจ้าผู้เจริญท่านจะโต้วาทะถามปัญหากับดิฉันหรือใช่แล้วน้องหญิง พระสารีบุตรให้โอกาสแก่นาง เป็นผู้ถามปัญหาขึ้นก่อน และตอบและท่านสารีบุตรก็ตอบปัญหาได้หมดทุกข้อ เมื่อถึงพระสารีบุตรเป็นผู้ตอบเป็นผู้ถามบ้าง ที่ชื่อว่าหนึ่งนั้นคืออะไร นางตอบไม่ได้ จึงขอบวชพระพุทธเจ้าทรงทราบจริยะอัธยาศัยของนางดี แล้วจึงตรัสพระธรรมเทศนาคาถาภาษิตว่าผู้ใดกล่าวคาถาที่ไม่ประกอบด้วยประโยชน์หนึ่งพันคาถา สู้ผู้กล่าวคาถาที่เป็นประโยชน์เพียงข้อเดียวก็ไม่ได้ พอจบพระธรรมเทศนาคาถาภาษิต นางกำลังยืนอยู่นั้นยังไม่ทันจะนั่งลง ก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันตผลพร้อมด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลาย ในขณะที่ขอบวชบรรพชา บรรลุพระอรหันตผลในเวลาจบคาถาเพียงสี่บาทเท่านั้น สวัสดีค่ะ